เอาละฮะ แล้วก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยวู้ และวันนี้ผมก็อยู่กับเจ้าดุกพร้อมกับชุดเกราะเหล็กอันใหม่ป้ายแดง มันไม่ใช่รถ น้องวัวเอาข้าวไปกินหน่อย ทีนี้เลยนะเนื้อเราจะเยอะเลยแหละท่านผู้ชม ส่วนวันนี้ผมจะพาไป อะไรดีล่ะ ไม่ได้นึกมาเลย เรามีเพชรนี่หว่า นี่ไงเพชร เราทำ ที่ขุดเพชรเลยดีกว่านะ ทำตรงนี้ดีกว่าที่ขุดเพชร นี่ไงไดมอนด์ โอเค ในที่สุดเราก็ได้ที่ขุดเพชรมาที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม อย่างนั้นเราไปหา obsidian กันเลยดีกว่า แล้วเราจะไปหาที่ไหนอ่ะ เอาเป็นว่า สำรวจแบบไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวจะพาไปดูหมู่บ้านอีกรอบหนึ่ง2 EP ละไม่เห็นอะไรเลย ก็ไปทางเดิมนี่แหละครับ ในที่สุดเราก็มาถึงหมู่บ้านกันสักทีนะครับ โอ้โหกว่าจะมาถึงได้นี่หลาย EP เลย แต่ที่จริงมาถึงบ่อยแล้วแหละ แต่ว่าตันที่เห็นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำNPC ไว้จุดเดียวนะ แต่ก่อนอื่นเลยผมว่าเราต้องเตรียมพื้นที่ก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นผมเตรียมพื้นที่แป๊บครับ เย้เราก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ที่อยู่ใหม่ของ NPC เดี๋ยวเราไปขุดเตียงนอนของ NPC มาไว้ที่นี่เลยก็แล้วกัน แต่ก่อนอื่นเราต้องทำลายพวกนี้ด้วยนะ เราจะเปลี่ยนอาชีพให้ ชาวบ้านฮะเป็นอาชีพไอ้อะไรนะ ที่มันมีไอ้สมุดเอนชานด้วยอ่ะ นี่นอนก่อน แย่ง NPC นอนเลย NPC บ้า นี่ ขอที่นอนด้วย อุ้ย แล้วเราก็ไล่ขุดที่นอนเขามาให้หมด แล้วก็อย่าลืมทำลายพวกอาชีพของ NPC ด้วย นี่อะไรเนี่ย ไม่เอากระดาษเปล่า นี่ก็ใช่ ไอ้ออกไม่ได้ วันนี้ก็เตียงนอนโอเค ก็นี้โอเคแล้วก็วางไปเลย เดี๋ยวเราจะแบ่งสีด้วย อันนี้เอามาทางนี้กันแล้วกัน นี่ นี่ นี่โอเค ต้องขออภัยด้วยครับรอบนี้เสียงเกมหายแต่ไม่รู้นะว่ารอบหน้าอะไรจะหาย เอาละฮะทุกคนผมได้กลับมาแล้วและผมก็ได้รวม NPC เข้าไว้ในจุดเดียวแล้วนะ ต่อไปเราจะไปทำอะไรดีอะ เอาเป็นว่า โอ้ยแมงมุม แมงมุมฟรี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปขุด obsidian ดีกว่านะเนื่องจากผมได้ที่ขุดเพชรมาแล้วอ้าว ยังเหลืออีกหนึ่งตัว ไปงานแล้วกันไปดีกว่า เดี๋ยวเราอ้าว มันเหลือเยอะเลยนี่อะไรครับเนี่ยผมนึกว่าหมดแล้ว ไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้ากันแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปขุด obsidian กันดีกว่า ต้องกลับบ้านมาเอาถังน้ำอะไม่มีถังน้ำ งั้นเราก็ตักน้ำไปด้วย เราก็ไปหาที่ที่มีลาวา แต่ผมเคยเห็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆนะ โซนเนี้ยเดี๋ยวเราลองไปดูก่อน ว่าจะมีลาวาหรือเปล่านะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่ ปีนมาตรงนี้ก่อนแล้วก็โดดขึ้นนี่อียะไอจุอุ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้ลงนี้ โดด แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยเจอแล้วนี่ไง ใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้สิเดี๋ยวลงไปดูก่อนก็แล้วกันนะ อ่ะ มีแต่น้ำเลย อ๋อ เหมืองนี่มันมีแต่น้ำเลยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราดำลงไปดูสักหน่อย ดีไหมล่ะเนี่ยผมว่าขึ้นดีกว่านะ เดี๋ยวเราไม่รอดแน่เลย ไอ้ตรงไปเลยแหละ อยู่ข้างหน้านี่แหละเมืองอ่ะ นั่นก็หมู่บ้านที่เรา มานั่นแหละ แล้วเราก็ โดดลงไปเลย จับไปจะเฮ้ย ไม่เกือบเจ็บละ เราลงไปตามน้ำเลยดีกว่านะ ไอ้ยะไอ้ยะโอ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย เรื่องนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย อุ้ยจ้า อู้แร่ทอง เดี๋ยวขุดแร่ทองก่อนนะ เอ้ยเราจะไป ลอยน้ำทำไมเนี่ย แล้วก็อีกหนึ่งก้อนโอเค นั่นก็ redstone เอาไว้ก่อนเลยกว่านะ ลงไปต่อดีกว่า อู้ทางนี้มีทางไปต่อ หรือทางตัน อู้ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห วันนี้ไม่ได้มาหาเพชรนะเนี่ย ไม่กี่ก้อนเนี่ย อุ้ยอย่าเพิ่งขุด เดี๋ยวขุดดูรอบๆก่อนนะ เดี๋ยวว่า2ก้อนอีกนะ โอ้โห น้อยมากเลย โอเค2ก้อนก็ไม่ได้เลวอะไรมากมายหรอก2ก้อนก็ อุ้ยนี่ไง เจออีกแล้ว แต่อย่าว่าก้อนเดียวนะ อ่ะจริงด้วย เดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ มีอะไรเพิ่มไหม ไม่มีหรอก แต่ว่าสวยอยู่นะนี่ไงอีกโอ้โหเจอแล้ว แต่เราไปออกซิเจนก่อนนะเอาออกซิเจนสิเฮ้ย ครับออกซิเจนหมดแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวก้อนนี้แป๊บ เอ้ยเอามา อ่ะ ของเต็มอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ก็ลืมเก็บตรงนั้นมาด้วย นี่ ตำแหน่งไหนนะเมื่อกี้แถวๆนี้ใช่ไหมนี่ไง อุ้ยนี่มันกาเวลเนี่ยเกือบแล้วไหมล่ะ เกือบหล่นใส่หัวแล้วระวังนะทุกคน นั่นลงมาแล้ว เดี๋ยวเราวางน้ำไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ คงมีอะไรขึ้นมาอุ้ย คงไม่มีอะไรอยู่บนหัวแล้วนะ เดี๋ยวเรามาขุดออกซิเดียนกันฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเร่ง speed เลยแล้วกัน
Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear.
Like shadows in
เอาล่ะฮะคุณผู้ชม EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ใน EP หน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อเตือนคลิปใหม่ๆของผม